ไม่เลื่อนต่อไป อันนี้แหละ เธอว่าอันนี้จะได้ผลจริงๆไหม ลองใส่เข้าไปในไมโครเวฟ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนกาวแย่ๆกองนึงเลย แล้วคราวนี้เราจะทำไงต่อล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่จริงนะ เราต้องลองอันนี้กัน ไมโครเวฟ เรียบร้อย ส่วนฉันมีเยลลี่หมี และจานที่เข้าไมโครเวฟได้แบบนี้ ดูสีทั้งหมดนี่สิ ไม่กี่นาทีก็คงพอแล้ว เปิดเร็ว เปิดเร็ว ระวังอย่าลวกมือนะ เจ๋ง ตอนนี้ก็ดูดเข้าไปในหลอด และเป่า ได้ผลด้วย เหลือเชื่อเนอะ แล้วรสชาติก็ยอดเยี่ยมด้วย ไปต่อกันเลย ได้เวลาดูดขึ้นมาเพิ่มแล้ว ว้าว อันนี้ใหญ่ชะมัด ฉันนึกอะไรได้แหละ มาลองกับเยลลี่หมีของฉันกัน อันนี้เป็นของโปรดสุดๆของฉันเลย ขอให้ออกมาดีนะ ในนั้นต้องร้อนมากแน่ สองนาทีก็แทบรอไม่ได้แล้วเนี่ย ได้เวลาสักที พวกเธออยู่ในนั้นสบายดีไหมจ๊ะ ทำไมถึงออกมาปุกปุยอย่างนี้อ่ะ ไม่คิดเลยว่าจะได้แบบนี้ บางทีอาจจะต้องเพิ่มสักนาทีมั้ง เท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว ฮะ ฉันไม่ได้ใส่กล้วยเข้าไปในนั้นเลยนะ โอเค ขออีกนาทีแล้วกัน ทีน่าโดนหลอกง่ายดีนะ ว่าไหม ได้เวลาสำหรับของชิ้นต่อไปแล้ว ลูน่า ไม่อยากเชื่อเลยอะ ไว้ว่ากันนะ
ฉันจะกดนะ ของกินของเราพร้อมแล้ว พร้อมหรือยัง เจ๋ง ขอฉันเปิดก่อนนะ ก็ได้ ดูเป็นน้ำอัดลมที่ดูน่าสนใจดี อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นไงอ่ะ ฉันกำลังจะได้รู้แล้ว ว้าว ดูเหมือนว่าฉันคงต้องเคี้ยวเครื่องดื่มเนี่ย แต่ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน อืม มันเหนียวอยู่นะ ไม่เลว เยี่ยม ขอลองได้ไหม บีบแรงๆ ฉันพร้อมแล้ว เข้าเป้า ว้าว มันออกมาไม่หยุดเลย มาลองแบบยืนกันบ้าง นี่ก็เป็นวิธีการกินแบบนึงแล้วนะ ตานายแล้ว และสำหรับฉัน ดูสีเขียวนี่สิ ยังกับเป็นน้ำเอเลี่ยนอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ว่าไง แกเป็นของฉันแล้ว อืม ทำไมฉันขยับหน้าไม่ได้อ่ะ ช่วยหน่อยได้ไหม ฉันอยู่ไหนอ่ะ หิมะเหรอ นั่นชาวติ๊กตอกที่ถูกแช่แข็งเหรอ เขาหล่อดีนะ ว้าว เจ๋งไปเลย เฮ้ย พวกเขาเต้นแล้ว งั้นเราก็ต้องเต้นมั้งไหม มันสนุกนะ เต้นสิ ไม่ต้องให้บอกอีกรอบด้วยซ้ำ ฉันเปิดก่อนนะ อู้ สีม่วงเยอะแยะเลยอะ ฉันชอบสีม่วง มัชเมลโล่สีม่วงนุ่มๆทั้งกอง พวกมันดูน่ากินมากเลย ลองก่อนชิ้นหนึ่งแล้วกัน อืม อร่อยจัง ชอบจังเลย เฮ้ย อยากกินไหมอะ จริงเหรอ เอาดิ ขอบใจนะจูลี่ โอ้ จริงด้วยอะ มันอร่อยแล้วก็หนึบหนับด้วย เปิดของนายบ้างสิ เอาแล้วนะ อืม ผึ้งงั้นเหรอ หลอน เดี๋ยว ผึ้งเหรอ อ้า ฉันเกลียดผึ้ง เอาไปให้พ้น ฉันกลัว อีหอ รอฉันก่อนคุณผึ้ง โอ้ย อย่างน้อยฉันก็มีมัชเมลโล่นี่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็เอาไว้กินด้วย ว้าว ดูน้ำผึ้งพวกนั้นสิ ใช่ มันดูดีมาก ไม่นะ อย่าเอาขนมให้เธอสิ โอ้ กลับมาแล้ว แล้วก็ได้น้ำผึ้งมาทั้งถ้วยด้วย ใช่แล้ว แล้วก็ sprinkle ทั้งขวดเลย ว้าว เธอใส่ซะเยอะเลย มันดูยอดเยี่ยมมากเลย yes ทั้งขวดนี่แหละปริมาณที่ใช่ ตอนนี้มาดูขั้นต่อไปกัน ฉันจะคนมันด้วยไม้คนน้ำผึ้ง ฉันชอบดูมันหมุนไปหมุนมา โอเค คนพอแล้ว แล้วทีนี้ก็เอาขวดกับกรวยมา น่าตื่นเต้น แค่ดูก็สนุกแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็กรองน้ำผึ้งใส่กรวยลงไปในขวด น้ำผึ้งเข้มข้นมาก ใช้เวลานานชะมัด แทนแทนเสร็จแล้ว แล้วก็เอาใส่ในช่องแช่แข็ง ช่องแช่แข็งเหรอ ฉันต้องดูดีๆ เอาล่ะ เอาล่ะ นานพอแล้ว yes เย็นดีจัง ได้เวลาเปิดขวดแล้ว ฉันจะบีบมันขึ้นมา ดูสิ มันออกมาแล้ว ทนรอต่อไปไม่ไหวแล้ว จะกินแล้วนะ อู้ว้าว มันดูน่าอร่อยอะ เป่า ยิง ฉุบ เย่ ฉันชนะ อู้ เลมอน ดูแตกต่างออกไปแฮะ แหละ เฮ้ย ฉันก็แต่งตัวเหมือนเลมอนเลยนี่ โอ้โห นายอยากเริ่มก่อนไหม ไม่อะ มันต้องเปรี้ยวเกินแน่ๆ ขอตัวก่อนนะ ไม่ได้นะ กลับมาเลย เอาสิ ก็ได้ ทำไมผู้หญิงไม่เริ่มก่อนนะ ไม่นะ อี ไม่ชอบมาเลย เป็นไงบ้าง อันที่จริง ไม่แย่นะ ดีเหรอ งั้นขอเต็มเต็มมือเลย ทำอะไรของเธอเนี่ย มันต้องสนุกแน่ๆเลย อี เปรี้ยวสุดๆ ไม่ชอบเลย โดนจนได้ นี่ทำให้ฉันนึกอะไรได้ละ ถึงเวลาของวิทยาศาสตร์แล้ว หยิบขนมมา จากนั้นวางกรวยลงไป เทน้ำส้มลงไป รสชาติยังติดปากอยู่เลยอะทีนี้ก็ถึงตาของส่วนผสมลับแล้ว ถอยไป มันกำลังจะระเบิด ไม่หรอกเหรอ เพิ่มพันช์เข้าไปอีก แจ๋วเลย ต้องออกมาดีแน่ๆ ให้ตายสิ รสชาติติดปากไม่หลุดเลยอะเขย่ามันแล้วก็แช่แข็งซะ ทำไมใช้เวลานานจัง Merry Christmas ขอบคุณนะซานต้า เฮ้ย ลองนี่สิ มันช่วยได้นะ ให้ฉันเหรอ โอ้ รักเลย ขอบใจนะ อะไรเนี่ย นายทำอะไร เดี๋ยวโดนดีแน่
ทำไมเธอไม่เปิดก่อนอีกล่ะ โอเค เฮ้ย เยลลี่หมี เยลลี่แบบคลาสสิกแบบนี้อร่อยอยู่แล้ว อืม เยี่ยมมาก สีแดงอร่อยเสมอ อืม อันที่จริง ฉันว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นกับของพวกนี้นะ แค่ต้องใช้เวลาหน่อยนึง เฮ้ย เธอทำอะไรอยู่นะ พร้อมไหม ฉันจะทำไส้เยลลี่หมีนะสิ ว้าว ฉันชอบมากเลย มันสวยสุดๆ เธอน่าจะดูบ้างนะว่าได้อะไร เย้ ฉันก็ได้เยลลี่เหมือนกัน เยลลี่หนอน เก็บเยลลี่หมีของเธอไว้เถอะ เยลลี่หนอนเป็นของโปรดฉัน อร่อยจัง ฉันจะเอาเยลลี่พวกนี้ไปทำอะไรได้บ้างนะ รู้แล้ว ฉันจะใช้เบ็ดตกปลาที่ฉันเอามาด้วย ฉันมีตะขอแล้ว คราวนี้ก็เอาเบ็ดมาเกี่ยวเยลลี่หนอน นี่ไง ตอนนี้ฉันพร้อมไปตกปลาแล้ว บาย ฮ่าฮ่าทำแบบนี้มันดูแปลกๆอยู่นะ มาเลย ฉันพร้อมจะจับปลาตัวใหญ่แล้ว เอาละนะ เหวี่ยงออกไปสวยๆ อุ๋ย รอนานชะมัดเลย มากินสักทีสิ เดี๋ยวนะ กินเบ็ดแล้ว yes ได้เวลาจับปลาแล้ว อู๋เหมือนจะตัวใหญ่ด้วยนะ ดึงรอกกลับเข้ามา อู๋ตัวหนักมาก ยากเหมือนกัน มันสู้เบ็ดน่าดูเลย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน เนี่ยนะของที่ฉันจับได้ แต่เยลลี่ปลาตัวน้อยๆก็ดีกว่าไม่มีเยลลี่ปลาเลยนะ เอาตะขอออกแล้วได้เวลากินกันแล้ว อร่อย อืม ฉันชอบเยลลี่ทุกชนิดเลย